ว่าที่เจ้าสาวที่ภรรยา เจอกันในสนามกอล์ฟฮะ
<laughs>
เขาเป็นเขาเป็นนักแข่งรถนะนะฮะ
โอ้โห
นะฮะ
เออเออเออ
ก็ก็คืออดีตนักแข่งรถ อดีตนักแข่งรถ แล้วก็เออก็เป็นนักกิจกรรมอะฮะคือเราทำกิจกรรมแบบแมนๆกันได้เยอะอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกเหมือนผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอะเรามาเจอกันในจุดที่เราทำกิจกรรมใหม่ ร่วมกัน ก็ก็เริ่มจาก เป็นพี่เป็นน้องแล้วก็พูดคุยทำความรู้จักกัน แล้วก็รู้สึกประทับใจในในความคิดในในในตัวตนของกันและกันนะฮะมันมันไม่ได้มีในเชิงแบบจีบกันอะไรอย่างนั้นเลยครับก็ก็คือผม ไม่ได้ รู้สึกว่าเร่งรัดที่จะกระโจนเข้าไปสู่ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ ก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องกันจนรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน as a friend หรือแบบเป็นเพื่อนก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นคนรักด้วยก็คือมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะแต่ว่าผมก็มองว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะคงทนอยู่นานไปตลอดกาลก็คือมิตรภาพ นะฮะสามปีกว่าๆอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่นานมากหรอกครับแต่ก็ยังต้องเรียนรู้รู้จักกันอีกมาก ฮะแต่ว่ามันก็ มีข้อที่ติ๊กถูกไปเยอะมากแล้วมากพอที่เราจะตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปได้ผมก็ อายุมากแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ความพร้อมในทางในทางอารมณ์ในทางอาชีพการงานในในเรื่องของเอ่อความต้องการในชีวิตเนี่ยมันมันมาถึงจุดที่ ก็ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะการที่เราจะปักหลักอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วก็ สร้างครอบครัวเนี่ยก็รู้สึกว่า มันมันมันถึงเวลา
ฉลองมงคลสมรสนะคะ
ในช่วงปลายปีนี้ครับก็น่าจะเป็นประมาณเดือนสิงหาคมหายตื่นเต้นไปแล้วเดี๋ยวคิดว่าใกล้ๆวันจะกลับมาตื่นเต้นอีก
รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปไหมคะมีคนทักบอกว่าเป็นคนที่ยิ้มแย้มแบบมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออก็มีคนทักมั้งครับแต่ว่าผมผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอิ่มสุขหรืออะไรหรือเปล่าหรือว่าเริ่มจะไม่มีคนคบเลยต้องทำให้ตัวเอง friendly มากขึ้น
ใน part ของเรื่องส่วนตัวบ้างนะคะขออนุญาตเพิ่งมีข่าวดีไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะกับ
ครับ อืม ครับ
คุณคุณคุณแฟนค่ะเดี๋ยวของ
ครับว่าที่ฮะ
ว่าที่ภรรยาใช่ไหม
ฮะว่าที่เจ้าสาวที่ภรรยาครับผม
ไปเจอกันได้ยังไงคะพี่วิน
เอ่อ เจอกันในสนามกอล์ฟฮะ
<laughs> เริ่มโรแมนติกมาแล้วค่ะสนามกอล์ฟ
หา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 จุดเล่าที่ที่ไม่ค่อยเหมือนที่อื่นที่เคยเล่ามาก็ ก็ก็ก็เจอกันครั้งแรกในสนามกอล์ฟก็มีเพื่อนรุ่นน้องชวนมาซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ทั้งผมและก็เขาไม่ได้เป็นเป็นกิจกรรมหลักของเราเราก็เป็นศิลปินเป็นนักร้องใช่ไหมฮะ เขาเองก็เออไม่ได้เป็นนักกอล์ฟมืออาชีพหรืออะไรแต่ว่าเรามาเจอกันในจุดที่เราทำกิจกรรมใหม่ ร่วมกัน ก็ก็เริ่มจาก เป็นพี่เป็นน้องแล้วก็พูดคุยทำความรู้จักกันแล้วก็รู้สึกประทับใจในในความคิดในในในตัวตนของกันและกันนะฮะอืม
ได้ นึกถึงตอนที่ไปแนะนำตัวกันหรือว่าเขาได้มาแนะนำตัวกับเราไหมคะตอนนั้นเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าพูดอะไรกัน
มันมันไม่ได้มีในเชิงแบบจีบกันอะไรอย่างนั้นเลยครับก็ก็คือผม ไม่ได้ รู้สึกว่าเร่งรัดที่จะกระโจนเข้าไปสู่ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ ก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องกันจนรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันช่วยเหลือแล้วก็สะท้อนมุมมองต่างๆของของแต่ละคนว่าเออเขาคิดอย่างนี้ในเรื่องนี้เราคิดอย่างนี้ในเรื่องนี้แล้วก็มันมีอะไรที่คล้ายคลึงกันแล้วก็ แล้วก็ส่งเสริมกันได้ดีจนเรารู้สึกว่าเออ เราก็เป็นทีมที่ดีฮะในเออเหมือนกับ as a friend หรือแบบเป็นเพื่อนก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นคนรักด้วยก็คือมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะฮะแต่ว่าผมก็มองว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะคงทนอยู่นานไปตลอดกาลก็คือมิตรภาพ
อืม
นะฮะ
ถ้าสมมุติว่านับเวลาครบอะค่ะ พี่วินนับเวลาตั้งแต่รู้จักกันหรือว่านับเวลาที่ตกลงเป็นแฟนกันคะ
ฮะ นับเวลาที่รู้จักกันแล้วกันฮะอืม
อืมกี่ปีคะพี่
สามปีกว่าๆอะไรเงี้ยฮะ
แปลว่ารู้จักกันมาสักพักแล้วเหมือนกัน
ฮะ ก็จริงๆก็ไม่นานมากหรอกครับอืมแต่ก็ยังต้องเรียนรู้รู้จักกันอีกมาก
อืม
ฮะแต่ว่ามันก็ เอ่อมีข้อที่ติ๊กถูกไปเยอะมากแล้วฮะ
สิ่งที่ประทับใจที่สุดค่ะ
โอ้โห
คืออะไรคะหรือว่ามีหลายหลากหลายข้อเวลานี้พูดไม่หมดเลย
ฮะ เอ่อ มากพอเอ่อมากมากมากพอที่เราจะตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปได้นะฮะอืม
เออ คือสิ่งที่สำคัญก็คือความเข้าใจกันแล้วก็เข้ากันได้ถูกไหมคะ
อืมใช่ครับคือเราคือผมคิดว่ามันคือการ เปิดเผยความรู้สึกแล้วก็ เอ่อ ตัวตนของตัวเองออกมาให้ให้อีกคนหนึ่งได้รับรู้ทั้งหมดแล้วเราก็แล้วเราก็รับกันได้ เออฮะ และโดยที่ไม่ได้มีอะไรปิดบังอะไรมากมายเพราะว่าพอเราเจอปัญหาปุ๊บเราก็คุยถึงปัญหาแล้วเราก็หาทางแก้ปัญหา
อืม
ปัญหานั้นจบมันก็ไม่ต้องพูดถึงอีกอะไรเงี้ยฮะก็ ก็ณตอนนี้อยากจะให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ
ในวันที่ความรู้สึกมันมากพอที่จะใช้ชีวิตด้วยกัน วันนั้นที่เราสารภาพรักหรือว่าเลือกที่จะเลือกเขาเป็นเจ้าสาวของเรา ตัดสินใจนานไหมคะ
ตัดสินใจไม่นานฮะ
อืม
อืมฮะก็ ก็ด้วยมีมีหลายๆคนช่วยตัดสินใจด้วยครับ <laughs>
ปรึกษาเพื่อนมาตลอด
ก็ทางผู้ใหญ่ทางอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าจังหวะมันประจวบเหมาะแหละ
อืม
นะฮะว่าเออผมก็ อายุมากแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อความพร้อมในทาง
อืม
ในทางอารมณ์ในทางอาชีพการงานในในเรื่องของเอ่อความต้องการในชีวิตเนี่ยมันมันมาถึงจุดที่ ก็ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะฮะการที่เราจะปักหลักอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วก็เอ่อสร้างครอบครัวเนี่ยก็รู้สึกว่า
อืม
มันมันมันถึงเวลา
อืม
นะฮะ
พอแนะนำได้ไหมคะว่าเจ้าสาวคนนี้ชื่ออะไรทำงานอะไรได้ไหมคะ
โอ้โห
เปิดว้าวหน่อยค่ะเพราะว่าน่าสนใจเหลือเกินค่ะ
ฮะฮะก็ก็ชื่อว่าน้องพิมพ์นะฮะเอาเอาชื่อเล่นไปก็แล้วกันนะฮะเขาเอ่อถ้าถามว่าเขาเป็นคนวงการไหนก็จริงๆเป็นวงการมอเตอร์สปอร์ตนะเขาเป็นเขาเป็นนักแข่งรถนะนะฮะ
โอ้โห
นะฮะ
เออเออเออ
ก็ก็ คืออดีตนักแข่งรถ
อดีตนักแข่งรถ
อดีตนักแข่งรถแล้วก็เออก็เป็นนักกิจกรรมอะฮะคือเราทำกิจกรรมแบบแมนๆกันได้เยอะอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกเหมือนผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะอืม
อืม อืม
ฮะจะเล่นกอล์ฟจะเล่นแบดจะไปเดินเขาเดินป่าเล่นสกี คือคือเขาเขาทันผมทุกอย่างแล้วเก่งกว่าผมด้วย
อ่าการที่มีแฟนที่เก่งกว่าเรามันดีไงบ้างคะ
<laughs> เออ ก็น่าจะ ผ่อนคลายนะครับว่าเราไม่ต้องเป็นคนที่
อืม
เอ่อเข้มแข็งที่สุดหรือเป็นช้างเท้าหน้าตลอดเวลาอะไรขนาดเนี้ยเราก็จับมือกันไปเดินข้างๆกันไปก็ได้ฮะ
อืม
อืม
แล้ววันฉลองมงคลสมรสนะคะ มีมี plan หรือยังคะ
ลงลึกนะครับเออ
อันนี้นิดนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
ฮะเออก็ในช่วงปลายปีนี้ครับฮะก็น่าจะเป็นประมาณเดือนสิงหาคม
ตอนนี้แปลว่ากำลังวุ่นวุ่นกับการจัดงานใช่ไหมคะ
กับการจัดงานใช่ครับใช่ฮะ
ตอนนี้เจอปัญหาอะไรหรือยังคะแบบการแจกการ์ดหรือเปล่าหรือว่าการ organize หนึ่งสองสามสี่
อืม ไม่เรียกว่าปัญหาฮะเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ต้องทำกันแล้วกันฮะก็ก็คือผมว่ามันก็เป็นไปตาม เป็นเป็นเป็นไปตามหัวข้อที่มันต้องทำเนาะก็มีการเอ่อบุ๊กจองสถานที่ในเรื่องธีมของงานในเรื่องเชิญแขกในเรื่องของชำร่วยอะไรพวกเนี้ยก็คือเหมือนกับที่ทุกๆทุกคู่ทำแหละมั้งครับมันคงไม่ใช่ปัญหาที่พิเศษสำหรับแค่คู่เราอะไรเงี้ยฮะ
อืมตื่นเต้นไหมคะกับการจะเป็นเจ้าบ่าวแล้วพี่วิน
เอ่อหายตื่นเต้นไปแล้วเดี๋ยวคิดว่าใกล้ๆวันจะกลับมาตื่นเต้นอีกนะฮะเพราะชีวิตผมก็ยังยังคล้ายๆเดิมนะฮะใช่แต่ว่าคือการที่ออกมาพูดว่าเออคนนี้เป็นว่าที่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
มันก็ ชินปากมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคือตอนแรกๆก็แบบเฮ้ยอะไรคือการแต่งงานอะไรคือภรรยาอะไรคืออะไรอย่างเงี้ยฮะอืมอืม
ค่ะ อืม ทางฝั่งเขาก็รู้สึก happy ไหมคะจะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
น่าจะ happy นะครับฮะ
ต้อง happy สิใช่ไหม
ฮะเขาตอบตกลงไปแล้วเนี่ยฮะ
เอ อก็ต้องรอดูนะคะว่าความหวานชื่นวันนั้นจะเป็นยังไง
<laughs> ครับผมฮะ
โอเค ใน part ของการเป็นนักธุรกิจ part ของเป็นนักร้องแล้วก็มีครอบครัวแล้วมันต้องแบ่งแยกเวลายังไงบ้างครับพี่
อืมก็ผมคิดว่าต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสมดุล
อืม
กับทุกๆเรื่องให้ ให้เหมาะสมตามตามวาระและโอกาสของมันนะฮะ
อืม
ซึ่ง อันนี้เป็นสิ่งท้าทายนะครับยากยากมากเลยที่ทุกวันนี้ก็ผมว่าปัญหาคือตรงไหนคือเรื่องการจัด จัด balance ตรงนี้แหละใช่
เวลา
ว่าเออในฐานะ ซี อี โอ เราก็ต้องเต็มที่
ค่ะ
แล้วก็ต้องทุ่มเทให้กับหน้าที่ตรงนี้เพื่อให้งานตรงนี้มันดีให้ธุรกิจเราดี ในฐานะเอ่อ เอ่อศิลปินของเราเราก็ต้องให้เวลากับมันเพื่อเพื่อให้ผลงานเราเนี่ยยังดีมันมันมีความคล้ายคลึงกันนะฮะอืม และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากไม่แพ้กันก็คือเรื่องของครอบครัว และไหนจะเรื่องของคุณเอ่อสุขภาพอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ
มันก็เลยต้องต้องพยายามต้องทำทุกๆช่องและทำให้มันเหมาะสมไม่น้อยเกินไป มันมันมัน พอหลายๆอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยมันไม่มีคำว่ามากเกินไปมันมีแต่คำว่าที่ไหนก็ไม่พอ
อ๋อ
เออคือมันน้อยเกินไปไปหมดเลยอืมฮะ
แต่ว่าความสำคัญล่ะคะการให้ความสำคัญมากที่สุดคืออะไรคะหรือว่าให้สำคัญเท่ากันหมดเลย
อืม ผมว่า ธุรกิจน่าจะมาที่หนึ่ง ฮะแล้วก็ เอ่อครอบครัวน่าจะมาที่สองฮะ แล้วก็ เอ่อสุขภาพน่าจะอยู่หลังๆเลย
อุ้ย
<laughs> ฮะคือคือเรา
เพราะว่าตอนนี้กำลังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมคะ
เราเราเอาตัวเองมาทีหลังอ่ะพูดง่ายๆเราเราเอาหน้าที่และและความรับผิดชอบไว้ตรงไว้ไว้ก่อนอย่างอื่นก่อนเพราะว่าสุขภาพก็มันก็โอเคมันไม่ได้แย่มากอะครับแล้วก็ เอ่ออะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นเยอะๆเกี่ยวกับลูกค้าเกี่ยวกับเอ่อลูกน้องเกี่ยวกับอะไรคนอื่นๆเนี่ยก็รู้สึกว่าอันนั้นคือมีความสำคัญอืมอืม
อืม แต่ก็พอจัดสรรเวลาได้
ต้องได้ครับ
<laughs> เป็นเคสบังคับว่าต้องได้
ต้องได้
เพราะว่าเห็นล่าสุดนอกจากเป็นนักธุรกิจนักศิลป์นักร้องบาบาเป็นชาวสวนด้วยเหรอคะมีสวนมะยงชิดอะไรต่าง
<laughs> อันนั้นอันนั้นเป็นเป็นไร่ของที่บ้านที่ที่จริงๆไม่ได้ทำในเชิงพาณิชย์อะไรหรอกครับแต่ว่า
ๆอืม อ๋อค่ะ
คุณพ่อก็มีที่อยู่แปลงใหญ่เหมือนกัน
เออ
อยู่จังหวัดสระบุรีแล้วก็เอ่อก็ปลูกผลไม้ไว้นานาพันธุ์นะฮะ
อ่า
แล้วแล้วก็ทุกๆตลอดทั้งปีก็เดี๋ยวก็จะเป็นมะยงชิดเดี๋ยวก็จะเป็น
อืม
เอ่อมะม่วงเดี๋ยวก็เป็นอะไรต่างๆที่ปลูกกันไว้อย่างเงี้ยฮะก็จะมีผลไม้กินอยู่เรื่อยๆแต่ก็ปลูกไว้ เอ่อ เกินความจำเป็นไปนิดนึงเหมือนกัน
เออ
<laughs> ก็ก็มันก็เลยมีมาแจกจ่ายแบบว่าเออคนรอบๆตัวที่ที่ที่เรายังพอจะแจกจ่ายไปได้อะฮะแต่คงไม่ถึงขนาดทำขายอะไรอย่างนั้นนะฮะอืม
อืม อืม อ๋อ เพราะว่าหลังจากที่อัพรูปไปใช่ไหมคะคนก็บอกอุ้ยมาดเท่ของพี่วินกับมาดเกษตรกรนู้นมันขัดขัด
เกษตรกร
อืมเขาแบบ
<laughs> ไม่ไม่ขนาดนั้นนะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะเป็นแบบแค่เจ้าของสวนไปดูสวน
ไม่ขนาดนั้นนะ ประมาณอย่างนั้นใช่ครับก็ไปไปสอยมาแล้วก็มาให้แบบว่าเออแจกจ่ายฮะ
อ่า แจกจ่าย อืมเพราะว่าเขาบอกว่าเอ้ยหลังจากที่มีคุณว่าที่เจ้าสาวแล้วอุ้ยดูเปลี่ยนไปนะคะพี่วินอะไรอย่างนี้อืม
อืมฮะฮะเปลี่ยนไปเหรอฮะ
เออ
อืมน่าน่าจะเปลี่ยนไปเป็นคนที่ดีขึ้นใช่ไหมครับฮะ
หรือว่าเหมือนเดิมคะ มันดีขึ้นอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีกใช่ไหมคะพี่วินอืมตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปไหมคะมีคนทักบอกว่าเป็นคนที่ยิ้มแย้มแบบมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยอิ่มสุข
โอเค <laughs> เออ เออก็มีคนทักมั้งครับแต่ว่าผมผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอิ่มสุขหรืออะไรหรือเปล่าหรือว่าเริ่มจะไม่มีคนคบเลยต้องทำให้ตัวเอง friendly มากขึ้น
เอาเหรอ
<laughs>
อันอันอันนั้นอาจจะไม่ใช่หรือเปล่าเออแต่ก็มีคนทักอยู่ใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะก็มีบ้างครับฮะ
โอเค
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ